สวัสดีครับคอบอลแฟนเพจราคาคุยพบกับผมคุณชายรองมากลางสัปดาห์เช่นนี้นะครับเราก็มาว่ากันต่อที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาเก้04นั่นเองนะครับจะเป็นนัดที่2ในรอบ16ทีมนะครับซึ่งในนัดแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้กุมความได้เปรียบด้วยกฎ away goal เนี่ยสามารถไปทำ away goal มาได้ถึง3ประตูนะครับนัดแรกของแมนซิตี้เนี่ยโกงความตายมานะครับเล่น10ตัวชนะมาได้3ประตูต่อ2นะครับอย่างสวยสดงดงามนะครับนัดนี้ก็เลยบอกว่าแมนซิตี้ได้เปรียบเยอะเลยครับหลายช่วงตัวนะครับสำหรับผลงาน5นัดล่าสุดของแต่ละทีมเนี่ยก็ยังดูดีอยู่ที่เจ้าบ้านเหมือนกันนะครับ5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ยชนะ4เสมอ1และก็เสมอ1นั้นเนี่ยเป็นการเสมอกับเชลซีในนัดชิงถ้วยลีกครับแล้วก็ไปดวลจุดโทษนะครับชนะต่อได้แชมป์ไปนั่นเองนะครับส่วนชาลเก้เนี่ยผลงาน5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าดูไม่จืดครับเสมอได้เพียง1นัดที่เหลือ4นัดแพ้รวดครับเพราะฉะนั้นด้วยฟอร์มเช่นนี้เนี่ยผมมองว่ายังไงแมนซิตี้ก็เหนือกว่านะครับตัวระเบิดสกอร์อย่างกุนอาเกโร ลาฮิมสเตอร์ลิงลีลอยซาเน่ดาบิดซินบาโอ้โหพวกนี้อยู่ครบจัดเต็มจัดหนักแน่นอนครับเน้นชัวร์เข้ารอบต่อไปสำหรับเป๊ปผมมองว่าอย่างนั้นนะครับมันติดอยู่อย่างเดียวนะครับนั่นก็คืออัตราทดที่มันมากมันสูงถึง2เสาไฟฟ้าเกือบ2เสาไฟฟ้าครึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นผมมองว่าแมนซิตี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมายิง3 4 5 เม็ดหรอกครับนัดนี้ เขาเล่นเพียงแค่เสมอหรือแพ้ 1-0 นะครับแพ้0-1เนี่ยก็ยังเข้ารอบเลยเพราะฉะนั้นได้ผมฟันธงสกอร์ในคู่นี้ แมนซิก็จะไม่แพ้หรอกแต่อาจชนะแบบเฉือนๆด้วยสกอร์2-1นะครับแล้วก็เข้ารอบต่อไปได้ในรอบ8ทีมสุดท้ายแบบสวยงามนะครับ แต่ถ้าเกิดนักลงทุนให้ผมฟันธงเลือกข้าง นักลงทุนไปอยู่กับผู้มาเยือนกับชาเก้04ด้วยอัตราทดที่มันมากผมว่าน่าจะได้ลุ้นมากกว่า นะครับก็ขอให้เฮงๆกันทุกท่านนะครับโชคดีครับ